สวัสดีค่ะต้อนรับสู่รายการชั่วโมงทำกินประจำวันพุธที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ กับดิฉันรุ่งทิพย์โชตินภาลัยค่ะวันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องของที่อยู่อาศัยนะคะโดยเฉพาะมาตรการที่ทางคณะรัฐมนตรีนั้นจะมีการพิจารณาค่ะก็คือการที่ให้กู้นะคะดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะสำหรับคนที่จะซื้อบ้านหลังแรกนะคะโดยที่วันนี้จะคุยถึงเรื่องของแนวโน้มอสังหานั้นถือว่าเป็นตลาดที่สำคัญนะคะและก่อนหน้านี้ก็มีการปรับขึ้นดอกเบี้ยกันไปหลายครั้งหลายคราค่ะแต่ว่ารัฐบาลนั้นได้ล่าสุดนะคะก็เตรียมที่จะมีมาตรการออกมากระตุ้นในวงการอสังหาริมทรัพย์โดยเฉพาะใครที่ต้องการที่จะซื้อบ้านหลังแรกนะคะวันนี้เราจะมีข้อมูลค่ะว่าตลาดที่อยู่อาศัยในปีนี้นะคะศูนย์ข้อมูลวิจัยและประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์ค่ะประเมินว่าในไตรมาสแรกนะคะมีการเปิดตัวใหม่ไปกว่าหนึ่งร้อยโครงการมูลค่าเกือบเกือบ เจ็ดหมื่น ล้านบาทราคาที่อยู่ใหม่นั้นเฉลี่ยแล้วก็ประมาณกว่า สองล้านสี่แสน บาทนะคะโครงการใหม่ที่เปิดในปีนี้ก็ประมาณกว่า สี่ร้อยยี่สิบหก โครงการด้วยกันค่ะนอกจากนี้นะคะก็จะเป็นแบ่งถ้าแบ่งเป็นประเภทแล้วห้องพักอาศัยนะคะเป็นห้องชุดก็ประมาณกว่าร้อยละสี่สิบนะคะเกือบเกือบจะครึ่งเลยทีเดียวค่ะทาวน์เฮาส์รองลงมาประมาณร้อยละยี่สิบเก้านะคะบ้านเดี่ยวร้อยละยี่สิบสี่ค่ะบ้านแฝดหรือว่าตึกแถวอีกร้อยละสองนะคะ ในเรื่องของกระทรวงการคลังค่ะเตรียมที่จะเสนอคณะรัฐมนตรีนะคะเรื่องของสินเชื่อที่จะซื้อบ้านหลังแรกดอกเบี้ยร้อยละศูนย์ค่ะทั้งนี้เป็นการยกเว้นดอกเบี้ยในสองปีแรกนะคะราคาบ้านนั้นจะต้องไม่เกินสามล้านบาทนะคะและสูงสุดสามสิบปีค่ะให้ยื่นกู้กันตั้งแต่ในสัปดาห์หน้าเป็นต้นไปคือตั้งแต่ต้นเดือนพฤษภาคมแต่ความเสี่ยงของตลาดอสังหาริมทรัพย์นั้นมีอยู่อย่างแน่นอนนะคะเพราะว่ามีการขึ้นดอกเบี้ยอย่างต่อเนื่องเมื่อขึ้นดอกเบี้ยไปแล้วก็ทำให้ธนาคารนั้นปรับดอกเบี้ยขึ้นตามไปด้วยนะคะต้นทุนสูงขึ้นเพราะว่ายังมีเรื่องของเงินเฟ้อจากวัตถุดิบที่ราคาสูงขึ้นจากราคาน้ำมันเศรษฐกิจโลกก็ยังถือว่าฟื้นตัวได้ช้านะคะและภาครัฐนั้นนโยบายยังไม่ชัดเจนและยังไม่มีความต่อเนื่องนะคะทั้งนี้เราจะมาคุยกันค่ะถึงแนวโน้มของอสังหาริมทรัพย์ไทยนะคะวันนี้เราเรียนเชิญดรโสภณพรโชคชัยประธานมูลนิธิประเมินอสังหาริมทรัพย์ไทยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดรโสภณคะในช่วงนี้นะคะถ้าใครจะซื้อบ้านเนี่ยถือว่าเป็นจังหวะที่เหมาะสมแล้วหรือยังคะ
จริงๆแล้วช่วงไหนก็ซื้อได้ครับถ้าเกิดว่า
อืม
ทรัพย์สินที่เราซื้อนั้นเนี่ย ค่อนข้างที่จะถูกต้องตามราคาตลาดนะไม่ซื้อแพงเกินไปเนี่ยครับแล้วก็ดูท่าทางอยู่ในทำเลที่ดีราคาเหมาะสมนี่ก็ซื้อได้เลยครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะและการตลาดที่บอกว่าเราจะต้องมีการดูอะไรบ้างคะในการที่จะซื้อไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือคอนโดหรือแม้กระทั่งเอ่อเราจะเป็นการลงทุนนะคะเราต้องดูอะไรบ้าง
ก็ดูในแง่ที่ว่าราคานั้นสมควรไหมเนี่ยนะครับเช่นเปรียบเทียบกับโครงการอื่นแล้วเนี่ยของเราคุ้มค่าน่าซื้อกว่าไหมนะครับแล้วก็ทำเลที่เราจะซื้อนั้นอนาคตมีไหมอย่างบางทำเลอยู่ไกลๆเนี่ยอย่างอยู่ชานเมืองราคาที่ดินสิบกว่าปีที่ผ่านมานี่
ค่ะ อืม ค่ะ
ลดไปนิดนึงหรือไม่เพิ่มขึ้นแต่ถ้าเกิดในอยู่ใจกลางเมืองราคากลับเพิ่มขึ้นเพราะมีรถไฟฟ้า
อืม
อันนี้ก็เป็นประเด็นในการพิจารณาครับ
อืม ค่ะ ค่ะแต่ว่าปัจจัยต่างๆตอนนี้มันมีการวางโครงสร้างพื้นฐานนะคะอย่างในบ้านเรามากเลยถ้าอย่างรถไฟฟ้าอย่างสายสีม่วงตามแถบชานเมือง
ครับ ครับ
ก็มีคนไปซื้อที่อยู่อาศัยเยอะกันเยอะมากๆเลยตรงนี้เราจะมองยังไงคะหรือว่าเราควรจะเก็งกำไรหรือว่าเราควรจะซื้อเอาไว้เพื่ออยู่
ครับ ครับ
ดูยังไงคะ
จริงๆแล้วที่มีคนซื้อเยอะก็ดีนะครับแต่ในแง่หนึ่งน่าห่วงเหมือนกันถ้าเราซื้ออยู่ถึงบางใหญ่เดินทางมาถึงบางซื่ออาจจะประมาณสักสามสี่สิบบาทเข้ามาถึงสีลมอาจจะสักสี่สิบห้าบาทนะฮะแล้วก็พาดมอเตอร์ไซค์ต่อไปอีกอาจจะร้อยหนึ่งแล้วเนี่ยครับกลับอีกร้อยหนึ่งนะจะอยู่ไหวเลยครับนะมันจะคิดหนักเหมือนกันแต่ถ้าอยู่รถเมล์ขึ้นทางด่วนได้รถตู้ขึ้นทางด่วนได้ยังไหวนะดังนั้นการซื้อรถไฟฟ้าไกลๆเนี่ยบางทีต้องคิดหนักเหมือนกันแต่แน่นอนว่ารถไฟฟ้าที่อยู่ใจกลางเมืองอยู่เอกมัยต่างกับอ่อนต่างกับแถวพระรามสี่ตั้งเยอะนะราคาที่ดินเพิ่มกันเป็นเท่าตัวหรือว่ารัชดาภิเษกกับพระรามเก้าเนี่ยเพราะเหตุนี้นี่เองครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะแต่เพราะเมื่อเรามองดูแล้วทางนี้นี่นะคะก็จะมีในภาคส่วนของทางภาครัฐเนี่ยมีการที่เตรียมที่จะนำเสนอเกาะต่อคณะรัฐมนตรีนะคะบอกว่าจะมีบ้านถ้าใครอยากจะซื้อบ้านหลังแรกจะมีแรงจูงใจคือว่ายกเว้นดอกเบี้ย
ครับ อืม ครับ
สองปีคือดอกเบี้ยเป็นศูนย์เลยตรงนี้ดร.โสภณมองว่ามันจะช่วยกระตุ้นแวดวงของอสังหาริมทรัพย์ยังไงบ้าง
อ๋อครับ จริงๆแล้วไม่ควรจะทำอย่างนั้น
ค่ะ
นะเพราะว่าสมมติถ้าเกิดสองปีแรกเนี่ยดอกเบี้ยปีหนึ่งเกือบเกือบสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับ
ค่ะ
หายไปสองปีเนี่ยหายไปสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เสียไปสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับ
อืม
มูลค่าล้านบาทหายไปแสนห้าใครจ่ายครับนะถ้ารัฐบาลเอาเงินหลวงเงินภาษีราษฎรไปอุดหนุนคนซื้อบ้านมันก็ไม่เท่าเทียมกันหรือว่าเป็นการ
ค่ะ
เหลื่อมล้ำเนี่ยครับแต่จริงๆแล้วเราควรจะชาวบ้านไม่มีเงินซื้อก็ไม่ต้องซื้อยังมีบ้านมือสองซื้อหรือว่าอาจจะ
ค่ะ
เก็บไว้ก่อนรอจังหวะเราจะส่งเสริมให้ชาวบ้านซื้อในยามที่เศรษฐกิจไม่แน่นอนเนี่ยเป็นการเพิ่มความเสี่ยงครับ
อืม ค่ะ เป็นการเพิ่มความเสี่ยงนะคะแต่แต่เมื่อรัฐบาลเนี่ยมีมีดำริออกมาแบบนี้นะคะก็ทำให้หลายๆคนเลยนะคะมีคนโทรศัพท์มาถามรายการเราหรือว่ามีกระทั่งเดินมาถามกันเองบอกว่า
ครับ ครับ ครับ
เอ๊ะแล้วเราจะซื้อแบบนี้นี่มันจะคุ้มไหมหรือว่ามันจะเป็นจังหวะที่ดีหรือเปล่าสำหรับผู้บริโภคนี่มันน่าจะเป็นสิ่งที่ดีหรือยังไงคะ
ครับ ถ้ามีเงินก็ดีครับเพราะว่าอยู่ดีๆได้ลดไปเนี่ยครับแต่ปัญหาอยู่ว่าแล้วใครเป็นคน
ค่ะ
ดูดซับไปส่วนที่หายไปพันดอกเบี้ยส่วนนั้นเนี่ยนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าคิดแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีมาตรการอย่างนี้ต้องมีทั้งใครจะซื้อบ้านมือหนึ่งมือสองต้องได้เหมือนกันนะไม่ใช่ซื้อแต่บ้านมือหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเกิดความลักลั่นเหมือนกันส่งเสริมผู้ประกอบการแทนที่จะเป็นการส่งเสริมผู้ซื้อบ้าน
ค่ะ อืม ค่ะ อืมและอย่างในช่วงนี้ในแวดวงของอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเราคุยกันไหมคะถึงมาตรการต่างๆที่ที่ออกมาหรือแม้กระทั่งว่าอยากจะให้มีมาตรการอะไรนอกเหนือจากสิ่งที่กำลังจะออกมาเนี่ยค่ะ
ส่วนหนึ่งก็เป็นอาจจะเป็นเรื่องของการที่เราจะมีการคุ้มครองเงินดาวให้เป็นกฎหมายที่บังคับใช้เสมอหน้ากันนะก็คือว่าใครซื้อบ้านแล้วเนี่ย
ยังไงอะ ค่ะ
มีการคุ้มครองเงินดาวคือเงินดาวจะต้องเอาไปซื้อเป็นรถเบนซ์ไม่ได้นะครับต้องไปก่อสร้างหรือทำอะไรต่างๆให้เรียบร้อยเนี่ยครับ
ค่ะ <laughs> อืม
อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ทุกคนเกิดความมั่นใจในตลาดพอมีความมั่นใจในตลาดก็จะมีคนมาซื้อบ้านมากขึ้น
อืม ค่ะ
ไม่ว่ารายเล็กรายใหญ่ทุกรายก็จะมีแบรนด์เหมือนกันเพราะว่าต่างคนต่างมีการคุ้มครองดูแลผู้บริโภคเหมือนกัน แต่ตอนนี้มันขึ้นอยู่กับชาวบ้านต้องไปความเสี่ยงเอาเองว่า
ค่ะ
รายใหญ่จะโกงน้อยกว่าหรืออะไรอย่างนี้เนี่ยครับแต่จริงๆแล้วภาวะตลาดตอนนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้ย่ำแย่ขนาดรัฐบาลต้องไปช่วยเพราะว่าปีนี้ยังเกิดโครงการเยอะแยะ
คือมันยังไม่ได้ คือยังยังสามารถยังไปต่อได้แต่ว่าก็มีหลายคนเป็นห่วงเพราะว่าอสังหาเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับต้นทุนด้วยตอนนี้ต้นทุนทั้ง
ใช่ครับ ครับ
ดอกเบี้ยนะคะปรับสูงขึ้นแล้วก็ยังเป็นดอกเบี้ยขาขึ้น
ครับ ครับ
ราคาน้ำมันวัตถุดิบวัตถุก่อสร้างต่างๆราคาตามมาเนี่ย
ครับ
ตรงนี้มันยังเป็นความเสี่ยงที่น่ากังวล
ใช่ครับ
ยังไงคะ
ก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราลงทุนในอสังหาริมทรัพย์เนี่ยในแง่หนึ่งเราคิดถึงว่าเราจะมีได้กำไรไหมแต่ที่ผ่านมาเนี่ยผมสำรวจโครงการรถไฟฟ้าที่ดินคอนโดเนี่ยครับริมรถไฟฟ้าปีนึงก็ยังเพิ่มขึ้นประมาณสัก
ค่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ
อืม
สามารถที่จะปล่อยเช่าได้
นี่คือราคาใช่ไหมคะค่ะ
ราคาเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ และยังแต่ละปีถ้าปล่อยเช่าเนี่ยยังปล่อยเช่าได้อีกประมาณสัก หกเปอร์เซ็นต์ นะดังนั้นเนี่ยก็เพิ่มขึ้นประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยเฉลี่ยยังเป็นการน่าจูงใจซื้ออยู่นะฮะประเภทที่ว่าราคามันลดลงไปไม่มีให้เห็น
ค่ะ ไม่มี
นะฮะที่แบบตกต่ำไปเลย
คือถ้าซื้อแล้วส่วนใหญ่ก็ถ้าเราดูกันดีๆส่วนใหญ่แล้วราคาอสังหาจะขึ้นทั้งสิ้นเลย
ใช่ครับ
นะคะคราวนี้ถ้าเราจะซื้อจริงๆเราควรพิจารณาทั้งทำเลทั้งราคาไอ้เรื่องของราคากับทำเลเนี่ยมันมันควรจะดูยังไงคะ
ใช่ครับ อย่างเช่นกรณีที่ว่าอนาคตแถวนี้จะดีไหมเนี่ยครับเรื่อง
อืมอนาคตต่อไป
การดูอนาคตครับเช่นว่าจะมีสาธารณูปโภคที่ดีขึ้นหรือเปล่าเนี่ยครับมีการพัฒนาโครงการขนาดใหญ่ที่เกื้อหนุนหรือไม่หรือเป็นเรื่องเรื่องลบอย่างเช่นว่ามีกองขยะหรือเปล่าอะไรเงี้ยเนี่ยครับในแง่ของราคาคือว่าเราต้องไปสำรวจดูโครงการต่างๆขนาดเหมือนกันเป็นบ้านเดี่ยวเหมือนกัน
ค่ะ อืม
ขนาดที่ดินเท่ากันอะไรต่างๆเหมือนกันเนี่ย ราคาย่อมเยาวกว่าหรือไม่นะถ้ายอมราคาย่อมเยาวกว่าหรือว่าเงื่อนไขดีกว่าเนี่ยเราก็ซื้อโครงการเหล่านั้นทีนี้เราจะรู้ได้จริงก็ต่อเมื่อเราต้องไปสำรวจดูประมาณสัก
ค่ะ
ยี่สิบโครงการเนี่ยครับถึงจะตัดสินใจได้ครับ
อืมค่ะ ค่ะตัดสินใจได้
ใช่ครับ
แล้วถ้าจังหวะตอนนี้ที่จะซื้อถือว่าเป็นจังหวะที่ดีไหมคะเพราะว่าดอกเบี้ยมันก็เป็นขาขึ้นถ้าสองปีถ้าเอาตามโครงการนี้นะคะที่รัฐบาลกำลังจะมีการเข้าไปชงคุยกับทางคอรอมอบอกว่าจะออกมาให้ประชาชนสามารถกู้ได้สองปีแรกไม่มีดอกเบี้ย
ครับ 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 ครับ
นะคะมันจะคุ้มหรือเปล่า
โอ้ถ้าเป็นชาวบ้านก็คงจะดีใจเหมือนกันนะครับเพราะอยู่ดีๆมีคนมาจ่ายดอกเบี้ยให้เพราะว่าสองปีแรกเนี่ยธนาคารจะต้องเก็บดอกเบี้ยไปประมาณสักสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ ค่ะ
ของราคาบ้านเนี่ยครับ
สามล้านเนี่ยก็ดอกเบี้ยปาเข้าไปเท่าไหร่คะ
ครับ สี่ห้าแสนละสี่ห้าหมื่นไปแล้วครับ
โอ้โห
ทีนี้ในกรณีอย่างนี้เนี่ยสมมติถ้าเกิดว่าเรา อยู่ดีๆไป มา ล้านหนึ่งก็แปดหมื่นเนี่ยครับนะถ้าสามล้านนี่ก็สองแสนสี่เข้าไปแล้วเนี่ยครับ
ค่ะ อืม
ดังนั้นแต่สองปีนี่ก็อาจจะปาเข้าไปเกือบสี่แสนอะไรเงี้ยนะครับได้ลดส่วนลดไปขนาดนั้นแต่ว่าส่วนลดขนาดนี้ใครเป็นคนจ่ายคืนให้ธนาคารอาจจะเป็นเงินภาษีราษฎรหรือเปล่าไม่รู้อะไรเงี้ยนะครับอันนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่ต้องคิดให้รอบคอบอาจจะเอาเงินไปพัฒนาจริงๆเราควรเอาเงินไปพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานอย่างเช่นรถไฟฟ้าอะไรต่างๆเนี่ยคือผมศึกษาดูรถไฟฟ้ารอบสิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยมูลค่าของที่ดินโดยรอบเนี่ยเพิ่มขึ้นสี่แสนล้านถ้าเรามาสร้างรถไฟฟ้าทำอะไรต่างๆเนี่ยมันเกิดมูลค่าเพิ่มกว่าที่เราจะไปอุดหนุนการซื้อบ้านครับ
ค่ะ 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 ค่ะดังนั้นในแวดวงอสังหาริมทรัพย์นี่ เอ่ออย่างดร.โสภณก็ถือว่าเราทำวิจัยกันซะเป็นส่วนใหญ่เนี่ยมองมองว่าทิศทางของอสังหาริมทรัพย์ไทยเนี่ยมันควรจะไปยังไงต่อคะ
ครับ ก็คือว่าตอนนี้เราก็ต้องตามความต้องการของผู้ซื้อครับถ้าเกิดผู้ซื้อตอนนี้อย่างเต้นต้องการที่จะซื้อคอนโดมิเนียมใกล้ๆรถไฟฟ้าเนี่ยครับก็จะมีการสร้างพวกนี้เยอะนะแต่ถ้าสร้างมากเกินไปเนี่ยก็มีการปรับตัวอย่างเช่นปีแล้วเนี่ยครึ่งหนึ่งของอสังหาริมทรัพย์ที่สร้างขึ้นมา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน หน่วยเนี่ยครับเป็นคอนโดมิเนียมแต่ปีนี้เนี่ยหนึ่งในประมาณ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เป็นคอนโดมิเนียมเพราะว่าความต้องการลดน้อยลงอุปทานก็จะลดลงมีการติดตาม
เนื่องจากว่าปีก่อนหน้าๆเนี่ยมีคอนโดกันสร้างไปเยอะมากแล้วก็
ตลาดมากขึ้น สร้างไปเยอะครับ ใช่ครับ
ถือว่าตอนนี้ยัง over supply คือมันมีมากเกินไปหรือไม่ยังไงคะเพราะว่า
ยังไม่ยังไม่เป็นอย่างนั้นครับครับเพราะว่า
จริงเหรอคะเพราะหลายๆแห่งเนี่ยสร้างออกมาแล้วบางทีขายได้แต่ว่าไม่มีคนไปอยู่มันก็เป็นการเก็งกำไรกัน
ครับ อ๋อที่สำรวจมาเนี่ยโครงการที่เสร็จแปดเดือนถึงเกือบเกือบสามปีเนี่ยครับ
ค่ะ
มีคนเข้าไปอยู่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็
อืม
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่เข้าไปอยู่เนี่ยเป็นคนซื้อเอง แสดงว่า
ค่ะ
หกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของคนที่อยู่เนี่ยเป็นเจ้าของเองดังนั้นไม่เหมือนสมัยก่อนเมื่อสมัยก่อนที่ซื้อไว้เก็งกำไรเป็นส่วนใหญ่แต่นี่ซื้ออยู่จริงครับ
อืม ค่ะ อืม
ยกเว้นโครงการที่เพิ่งสร้างเสร็จอาจจะยังไปดูหมออยู่ยังไม่ได้เลิกย้ายเข้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
<laughs> ค่ะแล้วเอ่อถ้าถ้าเรามองอะนะคะว่าประเมินดูอย่างภาพรวมแล้วก็มองต่อไปยังมีความเสี่ยงตรงไหนยังไงบ้างไหมคะ
ความเสี่ยงในแง่ที่ซื้อนี่คือบางทีเราไม่ซื้ออย่างรอบรู้ไม่ knowledgeable ที่ดีควรก็คือว่าเราซื้อโดยไม่ได้
หาข้อมูลยังไม่ดีนะคะ
หาข้อมูลไม่ดีเพียงพอเปรียบเทียบไม่ดีเนี่ยนะครับหรือว่าความเสี่ยงในแง่ของสัญญาจะซื้อจะขายบางทีอาจจะไม่ได้เป็นไปตามมาตรฐานหรือว่าความเสี่ยงในแง่ที่บางทีซื้อไปแล้วเนี่ยแต่ว่าโครงการยังไม่อนุญาตก่อสร้างยังไม่ได้อนุญาตไม่ผ่านสิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆเนี่ยครับบางทีต้องคืนเงินกันไปอันนี้ก็จะเป็นความเสี่ยงอย่างนึงเหมือนกันครับ
ค่ะ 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 แล้วถ้าเราจะซื้อเวลานี้นะคะลองแนะนำขอคำแนะนำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าดูแล้วดูทำเล
ครับ ครับ
ดูราคา
ครับ
ราคาในเวลานี้อย่างเอาเอากรุงเทพแล้วกันนะคะว่าตรงไหนที่ราคาแพงสุดแล้วลัดรอรองลงมายังเป็นตลาดที่น่าสนใจแล้วก็ไปต่อได้นะคะ
ครับ ครับ ใช่ครับแต่ว่าไม่ใช่ทุกคนอยากจะไปซื้อที่เดียวกันเพราะว่าบางคนอยู่บางพลีอาจจะครับหลากหลายเนี่ยนะครับอย่างเช่นแพงสุดอาจจะเป็นแถวปทุมวันแถวนี้เนี่ยนะครับสุขุมวิทช่วงต้นๆเนี่ยอาจจะตารางเมตรละแสนกว่าบาทเนี่ยครับยูนิตหนึ่งก็เฉลี่ยแล้วประมาณเจ็ดล้านสี่สิบล้านก็มีอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าเฉลี่ยแล้วประมาณเจ็ดล้านสุขุมวิทตั้งแต่ซอยยี่สิบเอ็ดเป็นต้นไปอาจจะสี่ห้าล้านอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ ต้องมีความหลากหลายนะคะ ค่ะ ค่ะ คือ ราคาลดลงมาแล้วใช่ไหมคะสมมติต้นๆนี่จะราคาสูงกว่านะคะ
ลดลงมานิดหน่อยครับแต่ถ้าเกิด อืมใช่ครับถ้าต่อตารางเมตรแถวสุขุมวิทอโศกเป็นต้นไปเนี่ยตารางเมตรแสนหนึ่งแต่ถ้าเกิดมาแถวพระรามสาม
ค่ะ
ไม่มีรถไฟฟ้าอาจจะเหลือหกเจ็ดหมื่นเป็นพระเดี๋ยวเหตุผลเดี๋ยวไม่มีรถไฟฟ้าอาจจะมี
ค่ะ
บี อาร์ ที
คือถ้ามีรถไฟฟ้าแล้วราคาจะสูงทันที
นะฮะ ใช่ครับ
แล้วก็มีแรงจูงใจมากกว่าเพราะว่ามันยังถือว่าถ้าใครมาซื้อเนี่ยเดินทางสะดวก
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
ลดค่าใช้จ่ายในการเดินทาง
ใช่ครับแต่ถ้าบางเส้นอาจจะ
ถูกไหมคะค่ะ
อีกนานกว่าจะสร้างอะไรเงี้ยนะครับถ้าอีกนานกว่าจะสร้างบางเส้นนี่วางแผนไปถึงสองห้าเจ็ดห้าร้อยปีปฏิวัติพอดีเนี่ยนะครับ
อืม ปีนี้สองห้าห้าสี่
ใช่ครับถ้าไปถึงสอง
วางแผนถึงสองห้าเจ็ดห้า
นะอีกนานในบางโครงการนี่ยังต้องคิดหนักนะบางทีเราอย่าไปไม่เห็นกระรอกยังไม่ไปโกงหน้าไม้อย่างนี้เป็นต้น
ยี่สิบปีค่ะ ค่ะ อืม
ดังนั้นต้องค่อยคิดครับแล้วก็เปรียบเทียบด้วยดีครับ
ค่ะ ค่ะ เปรียบเทียบดูแล้วนะคะดร.โสภณมองว่าเวลานี้นะคะอสังหาริมทรัพย์เรามองในประเทศไปแล้วอย่างภาพรวมในต่างประเทศกันบ้างนะคะ
ครับ นะครับ
ก่อนหน้านี้ที่อเมริกาเนี่ยก็เกิดขึ้นมาจากการเก็งกำไรวิกฤตของเศรษฐกิจเกิดขึ้นจากการเก็งกำไรในอสังหาริมทรัพย์ตอนนี้เป็นยังไงบ้างในต่างในต่างประเทศค่ะ
อืมใช่ครับ ใช่ครับ อเมริกานี่ราคาอสังหาริมทรัพย์ตกต่ำตั้งแต่มีนาคมปีห้าสิบ
ค่ะ
แล้วก็จนถึงบัดนี้เนี่ยยังหล่นอยู่เลยครับ
ยังไม่กระเตื้องขึ้นเลยนะคะ
ฮะตอนนี้ก็เท่ากับว่าเป็นเวลาเมื่อเดือนกุมภาพันธ์สี่เจ็ดนะก็ถอยหลังกลับไปขนาดนั้นเพราะว่าเศรษฐกิจไม่ดีราคาเลยตกแต่ที่เมืองจีนเนี่ยเศรษฐกิจดีราคายังพุ่งขึ้นตลอดเวลาจนรัฐบาลต้องสั่งห้ามซื้อบ้านแล้วนะครับ
ค่ะ เขาก็ต้องสกัดเขาละสกัดดาวรุ่งคือว่ามีการออกมาตรการต่างๆออกมาเพราะไม่งั้นคือจะมีการเก็งกำไรแล้วก็อาจจะ
อืมใช่ครับ ใช่ครับกลายเป็นเมือง
ร้อนแรงเกินไป
ไกล เกินไปครับ
แต่ว่าในอย่างตอนนี้นี่คือว่าแต่ละที่แต่ละที่ก็จะไม่เหมือนกันอสังหาริมทรัพย์ทั้งอเมริกายังราคาทรงๆอยู่แต่จีนราคาสูงขึ้นและบ้านเราอยู่ตรงไหนอะคะระหว่างตรงนั้น
ใช่ครับ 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 บ้านเราก็ยังพอไปได้นะครับพอขนาดปีที่แล้วเนี่ยมีการสู้รบกันมีคนตายกันไปเยอะๆแต่ว่าอสังหาริมทรัพย์ปีที่แล้วเติบโตกว่าปีห้าสองเป็นหนึ่งเท่าตัว
อืม
นะเพราะว่าเศรษฐกิจพื้นฐานเราดีเราส่งออกได้เยอะดังนั้นเราจะดูว่าอสังหาริมทรัพย์เป็นยังไงต้องดูว่าเศรษฐกิจดีไหมถ้าเศรษฐกิจดีอสังหาริมทรัพย์จะดีตามเพราะว่า
ค่ะ
อสังหาริมทรัพย์นั่นเป็นตัวแปรตามไม่ใช่เป็นตัวนำไม่ใช่บางคนบอกว่าเศรษฐกิจดีอสังหาริมทรัพย์ดีกระตุ้นเศรษฐกิจนี่เป็นมองกลับกันครับ
ค่ะเอาละค่ะวันนี้ขอขอบคุณนะคะดร.โสภณ พรโชคชัยประธานมูลนิธินะคะประเมินอสังหาริมทรัพย์ไทยขอบคุณมากค่ะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
สำหรับข้อมูลนะคะใครที่อยากจะซื้อบ้านหลังแรกก็อาจจะเป็นข้อมูลที่สามารถประกอบการตัดสินใจได้บ้างนะคะ